พระองค์จึงบอกว่าขณะที่เธอละนันทิเนี่ยเธอจะเห็นนิโรธ เห็นความดับไปของสิ่งสิ่งนั้น ขณะที่เราเพลินเนี่ยเราจะเห็นสมุทัย พอเพลินปุ๊บหลุดไปละ <laughs> เกิดละ อารมณ์มีขึ้นละ นี่สมุทัย พอละปุ๊บจะเห็นนิโรธ ปัญญาหรือวิปัสสนามันก็ จ่ออยู่ต่อหน้าต่อตาเราตลอดเวลาเห็นนะ ไม่ต้องไปวิ่งทำอะไรที่ไหนเนี่ยแค่ละความเพลินเห็นเกิดดับตลอดเลย ไม่ต้องไปรอได้ฌานสี่ได้ สมาธิขั้นนั้นขั้นนี้นะ มันละความเพลินเรื่อยๆเรื่อยๆนะ ภพก็จะถูกละไปชาติก็จะถูกละไป คนถ้าไม่เข้าใจปฏิจจสุบาทก็จะไม่เห็นประโยชน์ของการละความเพลิน ว่าเอ๊ะละความเพลินแล้วได้ยังไงจบที่ไหนอะไรยังไงก็จะงง นะ มันจะจบที่ ความเร็วในการละเนี่ย มันจะทำได้ดีขึ้นเร็วขึ้น มันจะจบที่การทำให้ชาติ หรือภพนั้นมันสั้นลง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 เรื่อยๆเนี่ยเหตุผลนี้ไม่ค่อยมีใครเอามาพูด